เดี๋ยวไปหาพี่วุฒิดินด่วนครับ เราต้องใส่แว่นตานะ เพราะว่าตาเราเป็นตาต้อ เป็นตากุ้งเสียบนะครับ อยู่ไหนล่ะ โอ้ นี่ ดูดิ รถดั้มซิ่งดินด่วนนะครับ ทำอะไรกันเนี่ย <laughs> สวัสดีครับทำอะไรกันเนี่ย
สวัสดี
พี่วุฒิสวัสดีครับผม
มาตอนไหน
มาตั้งแต่เมื่อวาน
นี่รถพี่ รีวิวขายดิเพิ่งไปเอามาวันเอาจริงนี่กุญแจไปเปิดดิเอาเปิดดูใน
ใช่เหรอ
ขาย
ขาย
ขายเท่าไหร่
850,000 850,000พร้อมทะเบียน
850,000 พร้อมทะเบียนเนี่ยนะคันนี้นะ
ขายในงานรถ ใช่ขายในงานเนี่ยให้800,000ถ้วน850,000อันนี้จริงๆไปเปิดดูถ้าไม่เชื่อนะไปเปิดดู
ได้เดี๋ยวเปิดดู
เหลืออยู่
เนี่ยแบตจะหมดแล้วเนี่ย2คลิปแบตหมดแล้ว
เหลืออยู่ 50%
โอ้ 50% ได้ไลฟ์อยู่
มาแต่เมื่อคืนแล้ว
เห็นอยู่เห็นในอะไรนะเห็นถ่ายคลิปกันที่ไหนเนี่ย
ลงขับรถนั่งรถกับเอ็มตีนระเบิดเมื่อคืนเนี่ยทำไมไม่มาตั้งแต่เมื่อคืน
หรอ คลิปหายนั่งแล้ว นั่งตั้งแต่วันที่อยู่ราชบุรีแล้วก็กลับมาพร้อมกับแกมานอนที่บ้านแก
เอ็มอ่ะ
ใช่มาเช่าอยู่แถวบ้านแกแกพาไปเช่า
ไอหัวโพลีสอนน่ะ
ใช่
ใช่ไหมน้ำเค็มๆ
ใช่ ใช่น้ำเค็มโคตรเค็ม <laughs>
หัวนี่เหนียวไปหมดนะ
อาบที่เหนียวเลย
รีวิวรถดิรีวิวรถให้ดูหน่อย
ฮะเอาเลยเหรอ
รีวิว สวยๆไหม
นี่คนหล่อเลยตอนนี้กำลังไอ้นั่นอยู่
อะไร
ทำคลิปตลกไงผมกำลังนั่งหาอยู่อะไรนะที่ไปทักอินเดียนะ
โอ้
พี่อุ๊ดทำท่า
ไปไหนจะไปไหนจะไปไหนนะพี่ทำท่ามอเตอร์ไซค์อ่ะ
<laughs> จะไปไหนไง โอ้
ผมเอาลงในเพจนะ จะไปไหนจะไปไหน
เจอในเพจ ที่ใส่แว่นตาดำไม่ใช่นะตาเป็นตากุ้งเสียบเนี่ย เห็นไหม
โอ้ไปจอบเบิ้งเมียของอาบน้ำ
ไปเบิ่งหมีมาบ่
<laughs> อะไรนะไปดูเลยนะ ติดเหลืองไม่ติด
ติดเหลืองเหรอแล้วบินด้วยเหรอ รถไหนรถที่เป็นไฮไลท์อยู่ทางไหนเนี่ย
อ่ะ รถที่เป็นไฮไลท์บ่
ไม่ไปไม่ไปไม่
มันมีคันเดียวอ่ะสไลด์จอดอยู่คันแรก
ไม่ไป
แล้วก็รถพี่เอ็มนั่นแหละตอนเนี้ย
เดี๋ยวจะบอกให้ฟังว่าทำไมถึงไม่ไป
ทำไม
ฮะเอาปิดเดี๋ยวให้มันหมดคลิปก่อนเลย
อ๋อเหรอ
เขาไม่ให้ถ่ายเลยกันนั้นอ่ะ
เขาไม่ถ่ายเด็
เหรอ
เออยังไม่ถ่ายอ่ะ
ไปถ่าย
ยังไม่เดินไป
พวกเขาเยอะมากเลยทั้งไม้ทั้งเสียมทั้งเหล็ก
อุ้ย
โดนมาแล้ว
เดี๋ยวค่อยเล่า <laughs> ฟอร์ด พี่วุฒิออกป้ายแดงเลยคันนี้เนี่ยพี่ท็อปบอกว่า ให้ผมกุญแจมารีวิวคันนี้12
ดูดิ
ล้อครับ เดี๋ยวพาไปดูด้านหน้านะ อันนี้เป็น S700 ครับ พี่ท็อปเพิ่งซื้อมา ใครซื้อในงาน 850,000 เลย เล่มทะเบียนเอกสารครบครับคันนี้ แล้วใครขับกลับนี่พี่แอม ใครขับกลับเนี่ย พี่ท็อปเหรอ อ่ะ พี่ท็อปขับกลับครับ ถ้าไม่ได้ปล่อยภายในงานนะ นี่ปล่อยเลย เก่านอกญี่ปุ่นครับ แท้เลยไหมเนี่ย ญี่ปุ่นแท้ไหมเนี่ย แท้ นี่ครับ เจ๊ แอม ยางยังเหลือเยอะอยู่นะ คัดซีก็สวยงามมากครับทุกคน อ๋อ คัดซีก็ประมาณนี้เลยนะครับ ไม่มีปะ ไม่มีอะไรเลย ผมสวยแคทซีมากครับ เดี๋ยวเราจะไปเปิดดูภายในเนาะ ไหนดูภายนอกแล้ว อันนี้จะเป็นระบบถุงลมอยู่ ข้างหน้าก็จะเป็นแหนบ
สีสวยไหม
สวยมาก แคทซีแบบ
เห็นไหมเขากำลังทำป้ายขายอยู่นะ
ไม่มีไอ้นั่นเลย
จะขายรถพี่วุฒิซะแล้ว
<laughs> ขายจริงอะ
คุณนินเอาเมจิกเขียนใส่สีรถเลย
เอ้ย
ฟอร์ดไปไม่ไหว
โอเคเลยไปเขียนใส่คันโน้นเลย
ไม่ใช่เขียนว่าฟอร์ดไปไม่ไหวค้างค่างวด3 งวด กำลังจะโดนล็อกกลางอากาศ ประกาศหาคนช่วยส่งงวดต่อ
ขาย
เพิ่งจะล้างเมื่อวาน
อยากขายพี่วุฒิมือสอง มือสามมือสี่มือ
เดี๋ยวเราไปดูภายในครับ นี่ดูภายในครับ ภายในแบบ เนียบเลยเหมือนรถใหม่อ่ะ ดูดิ มีมาให้ก็ยังไม่ได้ทำความสะอาดนะครับ ก็จะประมาณนี้
ลองสตาร์ทดูที่มันติดไหม
เช็คเกียร์ก่อนครับ สตาร์ทติดครับ นี่เลย ประมาณนี้ครับ เสียงเครื่องก็ นิ่ง
อยากกลับบ้านแล้วค่ะ ช่วยซื้อหน่อยค่ะ แล้วค่อยว่า ขายด่วน
ถูก
ขาย 850,000 ครับคันนี้เลย 850,000 คัสซีผมบอกเลยสวยงามมาก 2 งานแล้วครับ เจอ ฮะ
ยกหัวดูเครื่องได้นะยกเป็นไหม
ไม่เคยยกอ่ะ
ขายด่วนอยากกลับบ้านแล้วรถติดอยากกลับ
ป้ารีบยกหัวบ้างเลยใจยก
ยกหัวตรงไหน ตกใจหมดเลย
ตกใจอ่ะ <laughs> เดี๋ยวจะ ยกหัวดูเครื่องครับ เนี่ย เดี๋ยวให้พี่ท็อปยกเลย เพราะว่ายกไม่เป็นนะ
นี่มีที่กดอยู่
ที่ยกอยู่ตรงนี้ อ่ะ พาทุกคนไปดูเครื่องครับ นี่เลย เหมาะเลย
ทำไมไฟเลี้ยวมันยังออก
ที
อ๋อถ้าเราเปิด
่กำลังมองหานะ
ล็อก
กำลังมองหารถจะเอาไปต่อเทรลเลอร์ ที่ว่าเป็นเก่านอกญี่ปุ่นแท้เลย นี่เลยครับ ราคาไม่แรง855 850,000จบหน้างานมาเอากลับบ้านเลย คันนี้ ปกติอยู่สารคามก็จะไปรีวิวถ่ายรถพี่ท็อปที่อยู่บ้านพี่ท็อปอย่างเดียวเลย แต่ว่าเนี่ยมาเจองานที่ราชบุรีแล้วก็งานที่ชลบุรีงานนี้แหละ <coughs> อ่ะทำอะไร อ้าว สรุปขายคันไหน
ขายคันนี้เพราะว่าอยากกลับบ้านแล้ว
<laughs> พออยากกลับบ้านแล้ว
รถติดไง
ขายด่วนเพราะว่าค้างค่างวด3 งวดแล้วเขาจะล็อกกลางอากาศให้ได้เลยตอนนี้
ให้เซลล์กิตติมศักดิ์มาขายเลยได้นี่
เดี๋ยววันนี้พามาขายฟอร์ด Wildtrak รุ่น ดินด่วน
รุ่นอะไร
รุ่นดินด่วนรถดั้มซิ่งดินด่วน
รุ่นดินด่วน
ที่ขายไม่ใช่ว่ารถไม่ดีนะครับ เนื่องจากว่าพิษเศรษฐกิจทำให้ต้องจำใจต้องขายค้างค่างวดมาแล้ว3 งวด
ถ้าไม่เอาทะเบียนล่ะ
ตอนนี้บริษัทฟอร์ดส่งเมลมาบอกว่าจะล็อกกลางอากาศเรากลัวว่าเราจะกลับบ้านไม่ได้เพราะรถก็ติดก็เลยจะขายในงานนี้เลย 850,000
ถ้าไม่เอาทะเบียนได้ไหมคะ
ฮะ
ถ้าไม่เอาทะเบียนรถได้ไหม
ก็ไม่ต้องใช้งวดนะก็ซื้อไปเลยวันนี้ก็น่าจะประมาณ 50,000
อัน
800,000นี่ก็
นี้มีส่วนลดยัง อันนี้ลดได้เท่าไหร่
ฮะ
ลดได้สุดๆเท่าไหร่
ถ้าไม่เอาทะเบียนซื้อไปเลย 50,000วันนี้ครับ
ไม่พร้อมทะเบียนลดสุดๆได้เท่าไหร่ เดี๋ยวงั้นไม่เอาทะเบียน เพราะ
ฮะ
ไม่เอาทะเบียนเลย
ว่าจะได้ 50,000ลดไป 800,000
50,000แต่ไม่รู้ว่าจะขับถึงบ้านหรือเปล่าเพราะเขาโทรมาบอกว่าเขาจะล็อกวันนี้
GPS ร้องนะเมื่อกี้
เมื่อกี้โดนไปแล้ว GPS ร้องไปแล้ว เบาบาป
<laughs> เฮ็ดบาปเลย
แอด ขายด่วน
ขายเอาไหมเอาไหม
มาดิมาทำคลิปดิขายด่วน
เอาประกาศขาย
ประกาศขาย มา
<laughs> นี่พี่ SBT ครับ
เนื่องจากว่า
สวัสดีครับ
รถติด น้ำมันก็ไม่มี